สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ ก็อาจารย์ก็จะหยิบหัวใจขึ้นมานะคะ แล้วก็นำมาร้อยเพื่อที่จะเล่าเป็นเรื่องราวนะคะ เพื่อให้ให้ได้เข้าใจถึงผู้คนนะคะ เข้าใจเหตุการณ์นะคะ ก็ฟังแบบสนุกสนุกฟังเพลินๆ แต่สิ่งที่ที่จะได้ก็คือถ้าฟังเป็นประจำเนี่ย เราก็จะเข้าใจผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าบางทีเรานะ เห็นคนแสดงออกมาอย่างเงี้ย บางทีเราเราไม่ไม่เข้าใจเลยนะว่าทำอย่างนี้เพื่อทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราเราเข้าใจคนลึกๆเนี่ย เราจะเราจะเห็นใจเลยนะคะ เราจะเห็นใจเลย กำลังเรียงเรื่องอยู่นะคะค่ะ เจอคนแล้วนะคะ ก็ก็วันวันนี้ก็จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของ ของชายหญิงคู่หนึ่ง อาจจะเป็นเป็นแบบวันนี้พอดีว่าหัวใจที่หยิบขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นพระเอกคนหนึ่งนะคะ ที่จริงๆตัวจริงอ่ะหล่อมากนะ แต่อันเนี้ยวาดแล้วมัน <laughs> ออกมาแล้วก็ถ้าเขารู้ว่าเขาเราวาดเขาได้หน้าตาประมาณนี้เนี่ย เขาคงจะเสียใจตายเลยนะคะ ต้องเรียนทุกท่านนะคะว่าเอ่อช่องเนี้ยค่ะ ไม่ได้แบบดูดวงนะคะ ไม่ได้ดูดวงเลย ไม่ได้ดูดวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเหมือนกับเป็นเป็นสื่อการพูดคุยนะ เป็นเป็นสื่อการเล่าเรื่องว่าอย่างนั้นนะคะ มีมีเพื่อนหลายคนหรือว่าน้องๆหลายคนก็ เอ๊ะ ทำไมไม่ดูดวงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า คือตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้จะแบบว่าแบบมีความสามารถพิเศษถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จากที่ฟัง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 หมอดูหลายๆท่าน ซึ่งแต่ละท่านก็จะแบบเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญเนี่ย ซึ่งมันก็จะมีมีหลายท่านทีเดียวนะคะ ก็มีข้อความอย่างเช่นสมมติว่าคนไหนที่อกหักนะคะ แล้วก็แฟนหายไปในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ หมอดูส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกเลยว่า แล้วเขาจะกลับมา แล้วเขาจะกลับมา มันเหมือนใส่ข้อมูลอย่างเงี้ยลงสู่จิตใต้สำนึกของคนน่ะนะคะ แล้วเราก็คนฟังนะคะ คนฟังก็ก็ประกอบด้วยคนที่ต้องการให้เขากลับมาไงคะ มันก็ตรงกับความต้องการ ทีเนี้ยก็รอ มันก็จะเป็นพลังงานของการรอ รอ รอ แล้วรอไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้ให้คนน่ะไม่ move on แล้วก็เหมือนกับไปรออะไรที่ ที่มัน ที่มันอาจจะ เป็นอากาศนะคะนะคะ มันก็อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอาจารย์ก็เชื่อในเรื่องของการทำปัจจุบันให้ดีนะคะ อาจารย์ไม่ได้แอนตี้หรืออะไรนะคะ จริงๆอาจารย์ก็ชอบฟังอ่ะ ฟังเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ชอบเลยแหละนะ แต่ว่าถ้าจะให้ตัวเองอ่ะ มาทำเป็นดูดวงอ่ะ อาจารย์ อาจารย์ก็ขออนุญาตไม่ ไม่ ไม่ทำแล้วกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะเล่า เรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ ดู ดูหน้าของ เอ่อ ผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย อาจารย์ก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ ที่จะเล่าเรื่อง เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ผู้ชายคนเนี้ยนะคะ เขาก็ ไป มีความรัก นะคะ ซึ่งมันเป็นความรักแบบ แบบ รักแรกนะ เป็นรักแรกตั้งแต่สมัยเด็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบมุ้งมิ้งแบบดูน่ารักไหมคะ เขาก็จะรู้สึกประทับใจ ตัวของนางเอกหรือตัวผู้ ตัวผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะ ตัวของผู้หญิงคนนี้ ซึ่ง ซึ่งแบบหน้าตาน่ารักมาก แล้วเขาก็ประทับใจตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่แบบ เอ่อ นางเอกคนนี้ยังอยู่ในวัยช่วงแบบวัยสาว แบบวัยรุ่น วัยสาว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เรียกว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ ทีนี้พอโตขึ้นก็ต่างแยกย้ายไปเรียน ฝ่ายชายก็รักฝังใจนะ ก็โอ้ยมีรูปและคลั่งรัก ก็มีรูป ฝ่ายหญิงนะ มีรูปฝ่ายหญิงแบบติดอยู่เต็มห้องเลยนะคะ โดยที่ฝ่ายหญิงน่ะไม่รู้หรอกนะคะ ทีนี้ชีวิตคนเนี่ยมันก็ต้อง เหมือนฝ่ายชายก็ไม่ได้เข้ามาจีบ เพราะว่าฝ่ายหญิงก็เนื่องจากเป็นคนที่หน้าตาดีมาก ก็จะมีแต่คนเข้า เข้ามาหาแล้วก็มาแสดงความหื่นใส่ หรือมาแสดงความชอบ มาแสดงความคลั่งไคล้ ซึ่งฝ่ายหญิงจะ จะไม่ชอบแล้วก็จะรำคาญนะคะ แต่ฝ่ายชายคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ เขาก็จะเป็นคนที่แบบนิ่งๆ เงียบๆ ขรึมๆ แล้วก็ไม่ได้แบบรุ่มร่าม แล้วก็มอง มองฝ่ายหญิงอ่ะอย่างเงียบๆ ซึ่งแบบมันก็จะดูดีถูกไหมคะนะคะ ทีนี้ เอ่อ เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลยนะ ไม่ได้มีการแสดงความรักหรือไม่ได้มาจีบหรืออะไรกันเลย ตั้งแต่สมัยช่วงเด็กที่วัยรุ่น พอเรียนจบโรงเรียนนั้นนะคะ ก็แยกย้ายกันไปเรียน กันไปเรียนที่อื่นนะคะ แล้วก็แต่ว่าตัวของฝ่ายชายเนี่ยก็ยังคงติดตามข่าวคราวของนางเอกอยู่เสมอนะคะ ฝ่ายชายก็ยังคงมีรูปของ ของ ฝ่ายหญิงเนี่ยเต็มห้องเลยนะ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่า ว่าฝ่าย ว่าโอ้ฝ่ายชายเนี่ยชอบมากขนาดนี้แล้วไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ฝ่ายหญิงก็มีชีวิตของฝ่ายหญิงนะ ก็ แต่งงานนะคะ แต่งงานกับ กับสามีนะคะ ที่ ที่ก็ ก็ ก็เป็นแต่งงานกับคนที่รักกันว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วน ฝ่ายชายก็ยังเป็นโสด แล้วก็เอาจริงเอาจังกับการทำงานนะคะ แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของทั้งสองก็โคจรมาพบกันนะคะ ฝ่ายชายที่แบบว่าไม่ได้เจอนางเอกนับเป็นแบบตั้งแต่สมัยวัยรุ่นจนถึงโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เจอก็รู้ยังคงมีความรักไม่เสื่อมคลายนะคะ ซึ่ง มาหยิบได้รูปสุนัขมาพอดีก็คือสวมวิญญาณความซื่อสัตย์นะ เรียกว่า มีความซื่อตรง มีความ เอ่อ ซื่อตรง ซื่อสัตย์นะคะ รักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ มันก็ดีเนาะ แต่ทีเนี้ยเขาก็ดันไปแบบ ไปมีความรักเดียวใจเดียว ยึดมั่นถือมั่นกับรักครั้งแรก แต่ปรากฏว่า ฝ่ายหญิงอะนะคะ มีความ โดดเด่นมากเลยนะคะ มีความ มีความโดดเด่นมาก เรียกว่ามีความเป็นดาวอะนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ เอ่อ เป็น เป็นคนดีที่น่าสนใจ มีความเป็นดาวนะ แล้วก็ฝ่ายชายก็อยากจะแบบ เออ ขอคว้าดาวนะคะ แม้ว่า ฝ่ายหญิง จะแต่งงานมีสามีแล้วก็ตาม นะคะ ในเรื่องเนี้ย ในภาพ ในภาพยนตร์เรื่องเนี้ยนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยก็ พยายามอย่างมากค่ะ ที่จะขจัด จำกัด กำจัด กำจัดสามีของฝ่ายหญิงไปนะคะ เพื่ออยากจะแบบ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับฝ่ายหญิง ซึ่งอันเนี้ยมันแบบ คืออาจารย์ก็ชื่นชมในความรักของเขาที่แบบว่า โอ้โห ซื่อตรงนะ เป็น เป็นใครมาชอบอาจารย์อย่างนี้อาจารย์คงปลื้มเนาะ แต่ มัน มันผิดศีลอะ เพราะว่าฝ่ายหญิงก็แต่งงานไปแล้วอะ เอาอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเรามา มา มา มาคุยกันนะคะ ทีนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยก็สวมวิญญาณนะ ฝ่ายชายนี่สวมวิญญาณสุนัขนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็รักอิสระ นะคะ รักอิสระนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นก็ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ทีนี้เวลาที่ฝ่ายชายที่แบบว่าคลั่งไคล้แอบมองฝ่ายหญิง บางทีฝ่ายหญิงก็รู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนสายตาก็เหมือนเป็นกรงขังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้นะ ก็จะมีฝ่ายชายก็จะคอยส่องนะคะ แอบดู ชีวิตสืบด้วย สืบเสาะความเป็นไปของฝ่ายหญิง เพื่อที่อยากจะสร้างสถานการณ์ เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตของฝ่ายหญิงให้ ให้มากขึ้นนะคะ นะ น่า น่า น่าจะเรื่อง เรื่องราวก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอเติมนิดนึงจากแบบประเมินของอาจารย์นะคะ ทีนี้ เอ่อ ฝ่ายชายเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ ไม่รู้จัก ศักยภาพตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่ใจผู้อื่นมากจนเกินไปก็เหมือนจะแคร์ แคร์คนอื่น แล้วก็ยังไม่ค่อยพอใจในชีวิต ถ้าโครงสร้างสัก สัก สองสาม อย่างอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่ฝ่ายชายจะต้องทำมากกว่าการที่จะไป มุ่ง เขาเรียกว่าจะไปยุ่งกับเมียชาวบ้านนะ <chuckles> อาจารย์ว่านะ สมมติ สมมติว่า ดูละครย้อนดูตัว สมมติว่าท่านใดก็ตามที่มีพลังงานคล้ายๆแบบนี้ หรือท่านใดก็ตามที่แบบว่า อุ๊ย แบบไปปิ๊งนะ หรือ เอ่อ เหมือน โลกของ โลกของโซเชียลเนี่ยก็พาเรามาพบกับเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบตายละรักปักใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี มี มีครอบครัวแล้ว อาจารย์ก็เคยเจอรุ่นเรียกว่าคน คนรู้จักแล้วกันนะคะ บางคนเนี่ยก็ไปก็มีเรื่องราวคล้ายๆอย่างเงี้ย ไปพบ ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้วนะ แล้วก็ไปพบรักกันในงานเลี้ยงรุ่นน่ะ แล้วจากนั้นก็คุยกันแบบหัวหกก้นขวิด จนในที่สุดเนี่ย ก็ขอหย่ากับคู่ครองของตัวเองทั้งสองฝ่ายเลยนะ เพื่อมา เพื่อมาแบบว่า เพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยโหอิทธิพลของรักครั้งแรก อาจารย์ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่แบบว่า อาจารย์ว่ามันต้องห้ามใจอะไรอย่างเงี้ย นิดนึงนะ ความรักเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าเราล้ำเส้นนะ เราไม่มีกรอบของการใช้ชีวิตนะ อาจารย์ว่าศีลน่ะ สำคัญ ศีลเนี่ยมันจะคุ้มครองเรานะ ถ้าเราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอะนะคะ เราก็จะไม่ทำผิด แล้วเราก็จะไม่ละเมิดใคร เราก็จะไม่เบียดเบียนใคร อาจารย์ว่าเรื่องเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะฉะนั้นฝ่ายชายเนี่ย ถ้ายังไม่รู้จักศักยภาพตัวเอง อาจารย์แนะนำว่าให้ไปหาศักยภาพตัวเอง รู้ว่าเก่งอะไรดีอะไรนะคะ ลองดู เขาเรียกว่าจดจ่อกับตัวเองให้มากขึ้น วางแผนกับชีวิตของตัวเองให้มากขึ้น มากกว่าที่จะแบบว่าเหมือนแบบ เออ มีนางในฝัน แล้วก็บ้าผู้หญิง อาจารย์ก็พูดตรงๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเองมากกว่า แล้วก็พอ พอมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ย รู้ศักยภาพ แล้วก็ไป ไปกำหนดเป้าหมายของตัวเองเนี่ย พัฒนานะ กำหนดว่าเราอยากมีชีวิตที่หน้าตาแบบไหน ไม่ใช่ไปมองแค่แบบ แบบคลั่งรักผู้หญิงนะ ชีวิตคนเรามันไม่ใช่แค่มีด้านความรักอย่างเดียวหรอกนะ มัวแต่ไปส่องเขานะ เสียเวลาชีวิตเรา กำหนดเป้าหมาย กำหนดความสำเร็จนะคะ แล้วเราก็ มุมานะ อุตสาหะนะคะ บากบั่น ล้มแล้วก็ลุกได้ ล้มแล้วก็ลุกให้ไว ให้กำลังใจตัวเอง แล้ว แล้วเราก็จะ เราก็จะบรรลุเป้าหมาย ทุกวันนะคะ ถามเลยนะคะว่าวันนี้เราเข้าใกล้เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ แล้วหรือยัง อย่างเช่นบางคนมีเป้าหมายทางด้านการเก็บเงินอย่างเงี้ยนะ ว่าเราจะเก็บเงิน สมมติว่าโอ้ปีนี้จะเก็บให้ได้หนึ่งล้านบาทสมมติอย่างเงี้ย แล้วเราเนี่ยได้เข้าใกล้เป้าหมายของเรามากแค่ไหนแล้ว เงินก็ต้องเป็นเงินบริสุทธิ์นะ เป็นเงินไม่ใช่เป็นเงินร้อนนะคะ ดีกว่าที่เราเนี่ยจะไปนั่งแบบ เหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย เพราะไปโฟกัสกับ กับ กับผู้หญิงนะ กับผู้หญิงที่แบบว่า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงที่เขามีเจ้าของแล้วอะนะ ใช้เวลาให้ ให้เกิด ให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ใช่ว่าเนี่ย ในจินตนาการในความคิดของเราเนี่ยก็จะผุดแต่ผู้หญิงที่เรารักเราชอบแล้วก็คลั่งรักมาเนี่ย ชีวิตเรามีหลายด้านนะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง ไปจดจ่อกับความรัก โอเค ความรักก็หล่อเลี้ยงชีวิต เหมือนเป็นน้ำจิ้มเนาะ แต่ว่าอดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวาย แต่ไม่ตายหรอกเพราะอดเสน่หานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความรักมันดีแหละ แต่ถ้าเรารักแล้วเราอยากจะไปครอบครอง โดยเฉพาะจะไปครอบครองคนที่เขามีสามีแล้ว มีครอบครัวแล้ว อย่างเงี้ย อาจารย์ว่า อย่าเลยนะคะ อย่าหาทาง <laughs> อย่าหาทางนะ ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะ อันนี้ผู้ชายคนนี้มันก็แก้ปัญหาโดยการที่มันจะไปกำจัดสามีเขาอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าแบบว่า มันไม่ มันไม่ดีเลยอะนะ อันเนี้ยอย่าทำผิดนะ เราชีวิตเรามันไม่ ไม่ได้อยู่นานนะคะ ถ้าเราทำผิดแล้วเราก็จะต้องเสียเวลาชีวิตน่ะ เสียเวลาชีวิตไปกับ กับพลังงานที่เราจะต้องไปอุทิศตนเพื่อจะไปแย่ง เอ่อ แย่งภรรยาเข้ามาหรือไปแย่งสามีเข้ามา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ นะ อาจารย์ว่าเราต้องไม่ทำเรื่องที่มันผิดศีลน่ะ เอาอย่างนี้เลยนะคะ มันทุกครั้งที่แบบบางทีความรักมันก็รุนแรงนะ ถ้าเราคิดถึงเขานะ ในจอภาพความคิดของเรา มันก็มีภาพผู้หญิงที่เรารักเนี่ย มันผุดขึ้นมาเนี่ย อาจารย์บอกเลยว่า ทุกครั้งที่คิดถึงใคร ก็ ให้อวยพรเขา อ่ะ ขอให้ผู้หญิงคนนั้นที่เรารักเนี่ย โชคดีนะ หรือขอให้ ขอให้ผู้ชายคนที่เราชอบเนี่ย โชคดีมีความสุข ส่งบุญให้เขาไป นะคะ นะ หรือว่าขอให้เทวดาคุ้มครองเขานะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานดีๆ แล้วเราก็กลับมาจดจ่อกับเป้าหมายที่เรา ที่เรากำหนดไว้นะคะ กลับมาจดจ่อกับเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ อาจารย์ว่าดีนะคะ แล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ เรียนรู้เรื่องราวที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มากขึ้น และยิ่งถ้าเราพัฒนาศักยภาพของเราให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายความสำเร็จของเราอะที่เราต้องการอย่างเงี้ย เราก็เรียนรู้นะ เรียนรู้เรื่องที่แบบจะทำให้เราเก่งขึ้น แกร่งขึ้น พัฒนาตัวเองให้แบบ บรรลุเป้าหมาย แบบไม่ผิดกฎหมายนะ เนี่ย ทำเถอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียน เรียนรู้อ่านหนังสือนะคะ จริงๆคนเราอ่านหนังสือน้อยนะ อ่านหนังสือให้มากขึ้นสิคะนะคะ หรือเดี๋ยวนี้ขี้เกียจอ่านก็ฟัง ฟังคลิป ฟังอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นประโยชน์ ก็เป็นความรู้ที่มัน ที่มันได้ ได้มาอยู่แล้วอะนะคะ นะ ก็ ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้ก็ฮีลใจฝ่ายชายยังไงนะ ก็อยากให้คิดในสิ่งที่ถูกที่ควร อาจารย์พูดไปแล้วขอสรุปนะคะ ให้ ให้คิดในสิ่งที่ถูกที่ควร ความรักดีค่ะ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ย คนที่เราชอบเราปิ๊งเนี่ย เขามีสามีแล้วห้ามใจเลยค่ะ ก็ส่งบุญให้เขานะคะ กลับมาดูที่เป้าหมายชีวิตของเรา และทำชีวิตของเราให้ดีนะคะ โดยที่ มีศีลกำกับก็คือไม่ไม่ผิดศีลนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงค่ะ ถ้าสมมติว่า เอ่อ เจอฝ่ายชายที่แบบว่า อุ๊ยตายละ เป็น เราเป็นรักแรกของเขาอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าก็ไม่ต้องไปสนิทมากหรอกนะ สมมติว่าเขาส่ง สมมติว่าเขาส่งพลังงานความหื่นมา หรือเขาส่งพลังงานความชื่นชมมา แล้วชื่นชมเรามากจนเกินไปเนี่ย คุยพอประมาณนะคะ แล้วก็ไม่งั้นเนี่ยไปคุยมากสุมหัวคุย เดี๋ยวสามีจะรู้สึกไม่ดีค่ะ นั้นเราก็ อย่าเรียกว่า อย่าเอาตัวไปเสี่ยงที่เราจะผิดศีลนะคะ ฝ่ายหญิงนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกดีใจนะที่มีคนมาชอบเรา หรือดีใจที่ยังมีคนจำเราได้ หรือดีใจจังเลยที่ยังมีคนรักเราอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจารย์ว่า เรื่องเนี้ยนะ ก็จัดการชีวิตให้สมดุล เพราะฉะนั้นถ้ามีครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวของเราให้ดี ให้ทำ ทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะคะ นะ น่าจะประมาณนี้การวางตัวเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อาจารย์ว่า แล้วก็อย่าไป อย่าไปไหนกันสองต่อสองเนี่ย อย่าว่าอาจารย์โบราณนะ อาจารย์ว่าการวางตัวที่เหมาะสมมันทำให้ชีวิตของเราอะไม่พลาดกับเรื่องต่างๆค่ะ นะคะ นะ น่าจะประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวนะ อ่า วันนี้เดี๋ยวหยิบ หยิบหัวใจ สุ่ม สุ่มหยิบขึ้นมานะ สุ่มหยิบขึ้นมาว่า เดี๋ยวจะส่งข้อคิดให้ ให้ใครนะคะ โอ้ วันนี้อาจารย์ชอบ โอ้ย รูปนี้อาจารย์ชอบมาก โอ้ย รูปนี้อาจารย์วาด วาดได้แบบว่านะ วาดเดี๋ยวชมตัวเองอีกละ เดี๋ยวเรามา มามีสติ อาจารย์อยากให้ฝึกเรื่องของปัจจุบันนะ บางทีเราใจเรานี่มันเร็วมากนะ ไปหลุด แป๊บเดียวนะ ก็จะพลาดไปคิดเรื่องอดีตที่ทำให้เราไม่สบายใจ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห มัน มันเจ็บจี๊ดเลยเนาะ คิดถึงเรื่องอดีตที่ ที่คนเขา ไม่ ไม่ดีกับเรา อย่างเงี้ยนะคะ สมมุติว่าฝ่าย ฝ่ายชายอย่างเงี้ย สมมติว่ารัก รักฝ่ายหญิงมากอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปคิดถึง ไปคิดถึงอดีตนะ ไปคิดถึงอดีตว่า โอ๊ย ตายแล้ว ทำไมเราไม่จีบเขาตั้งแต่แรก อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะไปคิดถึง ตอนที่พยายามที่ ที่ในภาพยนตร์ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ตอนที่ฝ่าย ฝ่ายชายนะคะ พยายามที่อยากจะ เอ่อ สร้างสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้เข้าใกล้ฝ่ายหญิงให้มากขึ้น หรือ เอ่อ กำจัด พยา- พยายามที่จะกำจัดสามีของ ของ ของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ มันก็ฝ่ายชายก็จะรู้สึกแบบเป็นทุกข์มากเลยอะ ถ้าฝ่ายหญิงพูดถึงสามีในทางที่แบบชื่นชมอะ ก็เป็นความทุกข์เงี้ย แล้วก็เก็บมาเป็นความทุกข์ว่า อุ๊ย ตายแล้ว อะไรเงี้ย ซึ่ง ซึ่งเนี่ยมันเป็นความทุกข์ที่เขาเรียกว่าหาเรื่อง หาเรื่องเข้าตัว เราต้องไม่ทำแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฝึกอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเราเป็นใครนะ บทบาทอะไร อาจารย์ว่าจำเป็นนะคะ ที่จะต้องรู้นะ แล้วก็ยอมรับบทบาทหน้าที่นั้นนะคะ แล้วก็ ปัจจุบันเราหล่อเลี้ยงชีวิตของเราด้วยลมหายใจนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เงิน กี่ร้อยล้าน กี่หมื่นล้าน แต่มันคือการที่เรายังมีลมหายใจอยู่เนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีละนะคะ เพราะฉะนั้นเราฝึกอยู่กับปัจจุบันก็ลองฝึกอยู่กับลมหายใจง่ายๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับเวลาที่เราหายใจเข้านะคะ ลองหายใจเข้า เราจะรู้เลยว่าเรากำลังหายใจเข้า เพราะว่ามันมีลมเย็นๆมาประทะที่จมูกของเรานะคะ แล้วเวลาที่เราผ่อนลมหายใจออกเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า เราหายใจออกช้าๆนะ เวลาหายใจเข้าก็รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า แล้วเวลาที่เราหายใจออก เราก็ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ อันนี้เขาเรียกว่าแบบที่หนึ่งก็คือการหายใจเข้าทางจมูก แล้วก็หายใจออกทางจมูก ส่วนอีกแบบฝึกหัดหนึ่งสำหรับคนที่เครียดมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากจะปลดปล่อยให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะ เราก็หายใจเข้าทางจมูกและเป่าลมเบาๆออกทางปาก ลองทำดูนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้านะ สูดลมหายใจเข้าไป นะคะ แล้วพอเราผ่อนลมหายใจออก เราจะค่อยๆเป่าลมนะ ค่อยๆทยอยผ่อนลมหายใจคือเป่าลมออกจากทางปากช้าๆ ไม่ใช่เป่าแบบปูดแรงๆนะคะ ช้าๆ ประคองลมออกมาช้าๆ เหมือนเป่าออกมา ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ หายใจเข้า ใส่ความรู้สึกนิดนึงก็ได้ใช้จินตนาการมาช่วยนะคะ หายใจเข้าด้วยความรู้สึกแบบสดชื่น รับรู้ถึงลมเย็นๆ มาประทะที่รูจมูกของเรา แล้วเวลาที่เราผ่อนลมหายใจออกนะคะ ส่งความรู้สึกมาที่ปากค่ะ แล้วก็ค่อยๆเป่าลมนะคะ เป่าลมออกช้าๆทางปาก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นลองลองใช้สองแบบฝึกหัดนี้นะคะ แบบฝึกหัดแรกคือการหายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางจมูกช้าๆนะคะ ถ้ารู้สึกมันไม่ค่อยชัดเจนนะ ก็หายใจเข้าทางจมูก วิธีที่สองคือผ่อนลมหายใจออกคือเป่าลมออกจากทางปาก ให้เบาที่สุดและช้าๆ ทำอย่างเนี้ยหลายๆรอบ นะคะ แล้วเราก็ จะพบเลยว่าเนี่ยเมื่อพอเราเริ่มเรียนรู้ได้นี่คือการเรียกว่าฝึกการควบคุมลมหายใจและฝึกการบริหารลมหายใจนะคะ ทำไปจนเรารู้สึกเลยว่า เออ มันก็ดู สงบดีเนาะ สงบยังไง สงบเพราะว่า เหมือนไอ้ความคิดต่างๆที่มันผุดขึ้นมาเนาะ อู้คิดถึงคนนั้นจังเลย หรือรู้สึกว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ หรือไปกังวลกับอนาคตว่าแล้วจะ แล้วจะยังไงหรอ น้ำจะท่วม น้ำจะท่วมกรุงเทพไหม มันเป็นความกังวลที่บางทีเราก็ยังไม่มีคำตอบกับบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ะ มาอยู่กับปัจจุบัน ฉะนั้นตัวของลมหายใจ จะเป็นตัวที่เชื่อมโยงนะคะ ระหว่าง ร่างกายของเรากับจิตใจ เห็นไหม เพราะฉะนั้นพยายามลองค่อยๆสังเกตนะคะ อย่าไปแบบเคร่งเครียด ทำสบายๆ แล้วก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยก็หายใจไป หายใจให้สบายอ่ะ ง่ายๆ โจทย์ง่ายๆ แบบฝึกหัดที่หนึ่งคือหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางจมูก นะคะ ทำหลายๆรอบจนรู้สึกสบาย ถ้าเราเข้าใจถึงความสบายได้เนี่ย เราก็จะแสดงว่าเราไม่ค่อยเครียดแล้วแหละ เราไม่เครียดแล้วแหละนะคะ หรือแบบฝึกหัดที่สองก็หายใจเข้าทางจมูก แล้วก็ผ่อนลมหายใจออก คือเป่าลมออกทางปากช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ นะคะ อันนี้แหละค่ะ ลอง ลองฝึกดูนะ ก็ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข อันเนี้ยสำคัญนะคะ แล้วก็อาจารย์อยากฝากไว้นิดนึง ช่วงนี้พอดีมันก็มีข่าวที่พวกเราจะต้องติดตามกันเนาะว่า โอ้โห ถึงไหนแล้วนะคะ ข่าวที่แบบ โอ้โห แบบเยอะแยะ มากมายนะ <laughs> ทีนี้อาจารย์ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเรา โอเค คนถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิด แต่เราอย่าพยายามไป ไปขยี้ หรือไปซ้ำเติม หรือไปกระทืบความรู้สึกอะ อาจารย์ว่านะ สังคมอะ ถ้าเราพยายามทำให้มันรุนแรง มันก็จะมีความรุนแรงนะคะ แต่ถ้าใครทำผิดว่าไปตามผิดว่าไปตามตัวบทกฎหมายนะคะ เวลาวิพากษ์วิจารณ์คนอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าก็เบาๆหน่อยมันก็จะ จะดีเนาะนะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ศีลข้อสี่เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ห้าม ไม่ใช่แค่แบบว่า เอ้ย อย่าพูดปดเนี่ย ไม่ใช่แค่โกหกอย่างเดียวนะคะ ข้อสี่เนี่ย มันรวมทั้งการพูดดีๆ พูดเพราะๆนะคะ พูดสมเหตุสมผล ไม่เพ้อเจ้อนะคะ ไม่พูดหยาบคาย อาจารย์ว่าเนี่ยศีลน่ะ เรา ถ้าเราศึกษาดีๆนะ อาจารย์ว่าศีลห้าเนี่ย เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ดีแบบว่ามากๆอ่ะ อาจารย์ว่าเอา เอาแค่เนี้ยก็ไม่ต้องไปแบบว่าเราฆราวาสนะนะนะคะ แล้วก็ อย่างพระเนี่ย เราก็อย่าไปวิจารณ์อาจารย์ว่านะคะ นะ ทุกคนมีกรรมเป็นของของตนค่ะ เราทำหน้าที่ของเราให้ดี สัก สักประมาณแค่เนี้ยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ฟังอาจารย์มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านฝากไว้อีกเช่นเคยนะคะ ทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ